สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยี่พามาดูนกเพื่อนๆจ๋ายี่หายไปนานเลยเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยสบายเพื่อนๆ บางทีเสียงยี่ก็ไม่มี บางทีเสียงก็เปลี่ยน ก็เลยหายไปหลายวันเลยเนาะ ไม่ค่อยสบายด้วย หายไปเป็นเดือนเลยจ้ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังคลิปของยี่เลยจ้ะเนาะ วันนี้พามาดูนกจ้า นกทำรังนะจ๊ะ บ้านที่พระรามสองของยี่เองเพื่อนๆ เขามากกไข่ มันคือนกอะไรเนาะ ยี่ก็ไม่รู้เนาะ คือเดิมทีกระถางอันนี้กระถางพลาสติกเขาปลูกต้นไม้เพื่อนๆ ปลูกต้นโหระพาเนาะ แม่ปลูกต้นโหระพา แล้วทีนี้ก็เห็นนกมาทำรังอยู่ตรงนี้ ก็เลยไม่กล้ารดน้ำโหระพา กลัวลูกนกได้รับบาดเจ็บเพื่อนๆ <laughs> กลัวมันจะเปียกน้ำเนาะ ก็เลยไม่กล้ารดน้ำต้นไม้ ก็เลยปล่อยให้ตายไปเลย แล้วนกก็เลยมายึดรังเพื่อนๆ เขาก็เลยเอาไข่มากกที่นี่ ไม่แน่ใจว่ามีกี่ฟองเนาะเพื่อนๆเนาะ เขากกไข่ไม่ห่างเลยนะ ยี่ก็ยืนแอบดูสักพักหนึ่งแหละ ก็เลยมาแอบดูเขา ก็เลยเอาโทรศัพท์มาแอบถ่ายนกเพื่อนๆ <laughs> แอบถ่ายนกตรงระเบียงที่บ้านเนาะ บ้านของยี่เองเพื่อนๆในห้องนอนข้างนอกระเบียงเนาะ บรรยากาศก็จะเงียบเงียบนิดนึง เพราะว่าเขาไปกันเบิดแล้ว เขาไปกันเบิดแล้ว เขาไปฉลองวันแม่เบิดแล้วเพื่อนๆ แล้วก็จะเงียบกริบเงียบกริบนิดนึงนะจ๊ะ ใครรู้บ้างเอ่ยว่าเป็นนกอะไร คอมเมนต์บอกยี่ใต้คลิปหน่อยนะจ๊ะว่านกอะไร เพราะว่าเจ้าของช่องไม่รู้จะเนาะว่าเป็นนกอะไร รู้ว่าแต่ว่าเป็นนก มาพร้อมกับหลานน้อยเพื่อนๆ หลานน้อยยืนอยู่ข้างๆให้ป้าถ่ายคลิปเนาะเพื่อนๆเนาะ ให้ป้าถ่ายคลิปนก เพราะว่าไม่ได้ลงคลิปนานแล้วเพื่อนๆ สงสัยเขา YouTube จะจับยี่ไม่ได้แล้วแหละเพื่อนๆ <laughs> ยี่ไม่ได้ลงคลิปนานนานมาก เป็นเดือน ต่อไปจะลงได้แค่อาทิตย์หนึ่งคลิปเดียวก็ยังดีเนาะ อันนี้หายไปเลย เพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะเพื่อนๆ คลิปกินคลิปอะไรก็ไม่ค่อยได้ทำเนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่จ้ะเนาะที่แวะเวียนมาหายี่ที่ยังไปดูคลิปเก่าๆให้ยี่อยู่เนาะ เดี๋ยวยี่ก็จะตอบกลับเบอร์สุขุสุขคนจ้า ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ